สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของคู่แข่งมอเตอริ่งนะครับย่างเข้าหน้าฝน กบก็ร้องงึมงำนะฮะร้องไม่ร้องเปล่านะครับแต่ยังไงก็ตามทีเราต้องดูแลสุขภาพเราด้วยแล้วก็รวมทั้งดูแลรถยนต์ของเราที่เราใช้งานนะครับในเรื่องของการเตรียมรถก็ดีนะครับความพร้อมก็ดีในช่วงหน้าฝนนี้ครับวันนี้น่าสนใจมากทีเดียวนะครับห้ามพลาดเลยครับเราไปติดตามกันครับ
และในส่วนของตัวเว็บแอปพลิเคชันครับเขามีในส่วนของแคมเปญส่งเสริมการขาย ซึ่งวันนี้นั้นในช่วงของฤดูฝนครับควบคู่กันระหว่างที่ท่านนั้นอาจจะจอดรถนาน แล้วก็นำรถมาใช้ช่วงฤดูฝน มีรายการตรวจเช็คฟรีทั้งหมด 30 รายการ การตรวจเช็คตามระยะนั้นเพื่อที่จะให้รถของเรานั้น มีความพร้อมของการใช้งาน แล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้รถทั้งนี้การตรวจเช็ค แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันรถต่างๆนั้น ต้องเน้นนะครับว่าขอให้ท่านคือรักษาในการที่จะใช้ในส่วนของระยะทางและก็เวลาให้ตรง กรณีที่เราจอดรถไว้นานครับก็คือบวกเพิ่มได้มากสุดคือ 30 วัน หลังจากนั้นแล้วอยากใช้ท่านนั้นทำการนัดหมายแล้วก็นำรถเข้าตรวจเช็คครับ การตรวจเช็คตามระยะนั้นจะมีการรับประกันงานซ่อมก็คือไม่เกิน 10,000 กิโลเมตรหรือ 6 เดือนเช่นกัน โดยรายการในการตรวจเช็คทั้งหมด 30 รายการนั้นก็คือจะเน้นไปที่น้ำมันหล่อลื่นในจุดต่างๆครับการเช็คสภาพในส่วนของยางรถยนต์ยางปัดน้ำฝนแล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้อย่างเช่นในส่วนของระบบส่องสว่างรอบคัน เพื่อที่จะให้เรานั้นใช้รถฤดูฝนได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยครับ